ยายๆกำลังหลกกา
อยากน้ำเย็นก็ไปเอาแล้วแต่ แต่ว่ามีแต่น้ำบ่เย็นอยู่เถียงก็ได้แล้วหายใส่ขวดมาแต่น้ำแต่ทั้งหลัง
กาก็งามงาม อืม เดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวแดดอยู่มื้อนี้นะ
ตัวเกีย
อืมยายแต่หลกกาไปหลกกานำยายบ่หึ
เจ็ด
อืม
มาโลกาปฏิ ง่ายมา
ง่ายนะ
บ่ได้ลกมาอยู่มาทางน้ำไหล
อย่ากัดแขวเว้า
บ่ได้
น้ำมันหลาย
กัดแขวเอาได้
อย่ากัดแขวเว้าเนาะ มีแต่กีบใหญ่ๆงามๆเออ
น้องปลา
บ่ต้องน้องนั่นอยู่เทิงนี่ล่ะเบิ่งนะกามีแต่กีบใหญ่ๆงามๆน้ำมันหลายๆมันตั้งบ่อยู่
โอ้ยลกให้ข้าเจ้า
อืม งามคักกาก็ได้ อืม เตเตหน่อยก็อยากมานา
พูดมันยาน้ำฝน
ก็สร้างจั่งไปเก็บเอา พู้นน่ะน้ำหนองสา อืมฝนตกดีคัก น้ำเต็มหนอง เพิ่นตัดข้าวบ่ทางพู้น อืมวิถีชีวิตชาวนานะคะ ถอดออกเฮ็ดหยังลูก หลกกาดำนา
คนที่ห้ำคนแล้วป่านนี้
บ่ห้ามดอกห้ำก็ให้มันห้ำโลดไผบอกมันอยากมา บ่มีหญ้าเลยบัดเดี๋ยวนี้
นี่นะ
น้ำหลายน้ำมันก็ไหลอยู่มันก็
อยากย้อนยุคได้เด้อเนาะ
คอยบก อืม
ไม่ดัง
เตะทวนทวน
อืม
บ่ย้อนยุกกะนวลโลด
ก้านี่
บ่ได้เด้มันก้มบ่ลง
ก้านี่ ที่เอาไปดำอยู่อำเภอหน้าตาล
โอ้ย
ไปไกล
ไกลเดินทางไกลอีหลีตน
เออ อืม อันลกให้อันน้องยี่ใหญ่
เออลกว่าแตะได้สามตามันสิซื้อได้เดี๋ยวนี้
อืม
ของก็จะเอาแต่บ่จัก
โอ้ข่อยมาเอาหน่อไม้มาเฮ็ดหน่อไม้ส้มข่อยเอาอันเสบียงมาส่งเขาพวกตัดหญ้า
แต่จักมัดนะ
อืม
เฮ็ดแต่แม่ปะแหน่งเลยจะแม่นเล่าแข็งแรงบ่เจ็บบ่ปวด
เราได้ทุกงานเลย
หลานมีไงจอกบ่จัก <laughs> มันเป็นอะไรเจ็บขามันเป็นอะไรเจ็บแอวเล่าว่าเล่าบ่จัก
ห่วยแม่ยายจอกบ่แม่นว่าเว้าเอาทหารบ่พาอันเราหักนั่นเราบ่ได้ไปหาหมอเด้
อืม จ้า
เออ หมู่ว่าปวด